สวัสดีครับวันพรุ่งนี้ผมจะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวัน จัดงานสำคัญนะครับงานเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับหรือว่าปู่ทองคำนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวผมพาดูรอบงานก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะให้แนวทางเนาะ อันนี้เป็น บรรยากาศของการเตรียมงานนะครับเบิ่งพี่น้องถาคนมา สวัสดีนะครับดูอันนี้เป็น แท่นบวงสรวงก็คือพรุ่งนี้จะเททองหล่อ ตรงนู้นจะเป็นเตาเผานะครับเป็นเตาที่สำหรับเททองหล่อท้าวเวสตอนนี้เขากำลังเผากันอยู่ นะครับอันนี้เป็นปู่เวส กำลังจัดอยู่พี่น้องงานพรุ่งนี้เช้านะครับ โอ้สวยมากทุกคนดู ให้เบิ่งก่อน โอเคเอาไปตั้งไว้เลยเอาไปวางไว้เลย ลมพัดแรงมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไกลๆนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนสิให้แนวทาง ให้พี่น้องได้ เห็นแล้วก็ได้ชื่นใจก่อน นะครับให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็ได้ชื่นใจก่อน อันนี้ เป็นบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศการเตรียมงานเดี๋ยวผมพาดูตั้งแต่เข้าวัดมีอย่างน้ำอ้วย สวัสดีจ้า นี่กำลังเตรียมของขึ้นโต๊ะบวงสรวงนะครับอันนี้เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่พวกเราได้ร่วมกันสร้าง พี่น้องอนุโมทนาบุญน้ำกันคือผมจะให้เร็วนิดนึงเพราะว่างานผมเยอะนะครับวันนี้ อันนี้เป็นเดี๋ยวผมพาดู อันนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่ดูพี่น้องทุกคนอันนี้ตั้งใจทำมากเลยนะเป็นผ้าม่าน อันนั้นเป็นพระพุทธไสยาสน์ศากยมุนีศรีมงคลบพิตรนะครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังวัดขนาดป้ายอยู่ นี่ พระพุทธไสยาสน์ พรุ่งนี้ถวายสังฆทานได้ตรงนี้เลยนะครับ วันพรุ่งนี้จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับนายอำเภอเมืองสกลนคร นี่อันนี้เป็นที่ต้อนรับอันนี้เข้ามาพี่น้องสิเจอแบบนี้ อันนี้จะเป็นจุดต่างๆนะครับจุด ถวายสังฆทานนะครับจุดเทียน มาเทียนหยัง พี่น้องมาเทียนหยังก็มาเทียนชัยนะครับเป็นจุด เทียนชัยงานเทวาภิเษกคืนนี้ คืนวันพรุ่งนี้พูดผิด อันนี้จะเป็นทางเดินเข้า นะครับ ต้องเข้ามาทางนี้เท่านั้นพี่น้องเพราะว่าบังคับ อันนี้เป็นทางเดินเข้านะครับทุกคนเราก็จะเดินเข้างาน ใครที่มาพรุ่งนี้ก็จะเดินตามแผนผังนี้เลย อยู่หลังพระพุทธไสยาสน์นะครับ ก็จะเดินเข้างานแบบนี้พี่น้องผมคิดจนปวดหัวว่าสิเห็นได้ดี อันนั้นเป็นแท่นบวงสรวง เดินเข้างานมานี่น้องๆกำลังผู้สาวกำลังเฮ็ดอยู่ อันนั้นเป็น แท่นเททองหล่อนะครับอันนี้เป็นแท่นบวงสรวง นะ พอออกมาเขาก็สิเจอโดมแบบนี้นะครับโดมแบบนี้แล้วก็ มาดูโซนด้านในก่อน อันนี้จะเป็น สำหรับ แท่นสำหรับแบบเททองนะครับ สำหรับ สุปทานมาเททอง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้อยู่ทุกคนแต่อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดแน่นอนเพราะผมจะเป็นสตาฟพรุ่งนี้ นะครับนี่จะเป็น ชุดต่างๆที่จะเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น น้ำมนต์นะครับอันนี้เป็นน้ำมนต์จาก ทั่วประเทศเอามาเข้าพิธีด้วย นะครับน้ำมนต์จากทั่วประเทศอันนี้เป็นเทียน10 ทิศนะครับสำหรับจุด อันนี้เป็น โต๊ะสำหรับเตรียมต้อนรับอันนี้ต้อนรับท่านในอำเภอนะครับอันนี้ต้อนรับ ใครผอ.กอง เนี่ยก็สำนักพุทธ อันนี้เทศบาลสกลนครอันนี้เลขาธิการท่านนายกนะครับอันนี้สส จากเอกชนก็มีนะครับแล้วก็นี่คุณกุยเฮงบัวคำค้าไม้ จากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอันนั้นจาก ผู้กำกับนะครับจากผู้กำกับ อันนี้เป็นประธานในพิธีแล้วก็ จริงๆจะมี ทุนการศึกษาด้วยทุกคนแต่ว่าผมอะยังไม่ได้บอกบุญทุกคนเลย ผมยังอยากอยู่พี่น้องยังไม่ได้บอกบุญทุนการศึกษาแจกทุนเด็กทั้งโรงเรียนนะครับอันนี้เป็นที่ทุกคนผมไม่ได้นอนผมนอนตี 3มา 3-4 คืนแล้ว อันนี้เป็นชุดสังฆทานทุกคนเบิ้ง ชุดสังฆทานอันนี้จะมีขันห้านะครับอยู่ในนี้ อันนี้เป็นชุดสังฆทาน นี่ชุดสังฆทานทุกคน อ่ะเป็นแม่ย่าอุตสาเป็นด้านหลังผมจะพามาดูสถานที่สวดพานยักษ์ทีนี้ ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ เพราะว่ามีหลายจุดมากๆนะครับ สถานที่สวดพานยักษ์จะอยู่ด้านบนศาลานะครับอันนี้เป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ในพิธีบวงสรวงนะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่สำหรับสวดพานยักษ์ขอศีรษะอาทิตย์เด้อพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นโซนของพิธีงาน สำหรับที่ใครเข้างานมาแล้วยังไม่ได้อยากเข้าไปที่นั่งเลยนะครับก็เดินมาด้านหลังตรงนี้มันจะมีซอยเล็กๆ มันจะมีซอยเล็กๆนะครับก็คือเข้ามาตรงนี้พรุ่งนี้เชิญนะครับ เริ่มตั้งแต่8 โมงนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่แจกโรงทานหมูกระทะ ที่แจกโรงทานหมูกระทะนะครับตรงนี้ มาเบิง อันนี้จะเป็นชุดขันครูนะครับชุดขันครูสำหรับ สวดพานยักษ์นะครับขันครูสำหรับสวดพานยักษ์นี่ผู้เฒ่าเห็ด พื้นเมื่อบนแล้ว ขันครูสำหรับสวดพานยักษ์อันนี้จะเป็นเทียนสำหรับ ตั้งพุทธาภิเษกนะครับเทียนสำหรับตั้งพุทธาภิเษก ทุกคนเดี๋ยวแนวทางเดี๋ยวผมให้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ในไลฟ์สดนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมให้แนวทางก่อน วันพรุ่งนี้สีมานได้สองสี สีม่วงกับสีส้มสีส้มกับสีม่วงนะครับสีส้มกับสีม่วง และใบแนวทางผมจะเขียนใส่ซองงวดนี้เพราะว่า <coughs> ผมบ่มีอุปกรณ์ ผมไม่มีอุปกรณ์นะครับ เลขดอกบัวบอกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันสำคัญแล้วผมก็จะขออนุญาตบอกบุญเป็นครั้งสุดท้าย ผมจะขออนุญาตบอกบุญเป็นครั้งสุดท้ายและเป็นบุญสุดท้ายของปี 2566 ซึ่งบุญที่ผมจะบอกวันพรุ่งนี้คือ บุญแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนโคกเลาะวิทยาคารนะครับ จำนวน100กี่ทุนนะ180เท่าไหร่18เท่าไหร่183ปะ นักเรียน ถามยายบอยสิ183หรือ185 18อะไร ด่วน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  จะแจกทุนการศึกษานักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับจำนวน180กว่าทุนทุนละ300บาทนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมแจกทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยกันนะครับทุนละ300ใครไม่อยากให้300ก็ไม่เป็นไรนะครับตามกำลังศรัทธาก็ได้หรือใครอยากแจกให้1คนก็ได้ นะครับเพราะว่า มีทั้งแจกทุนการศึกษาแล้วก็แจกอาหารกลางวันนะคะเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเด็กอายุประมาณ จากปีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก3 ปี 4 ปี3 ขวบ 4 ขวบนะครับทั้งหมดทั้งตำบล เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งตำบลนะครับก็จะแจกทุนด้วย คือผมยังไม่ได้บอกบุญนะครับผมยังไม่ได้บอกบุญด้วยความที่ว่าทำไมถึงแจกเพราะว่าจะได้ทำเป็นมหาทาน185ทุน185ทุน บ่ได้ยินเสียงมาสั่น185ทุนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอกบุญวันพรุ่งนี้นะครับทางไลน์นะครับแล้วก็จะบอกบุญโดยการโอนเข้าบัญชีวัดเหมือนเดิมนะครับทุกคนที่จะมางวดนี้ อ่ะ อย่าลืมเลขดอกบัวนะครับอย่าลืมเลขดอกบัว โอเคเนาะ โอ้ย เลขดอกบัวต้องไปดูไลฟ์สดครั้งที่ผ่านมานะครับเลขดอกบัวต้องไปดูไลฟ์สดเพราะว่าจะไม่พูดถึงแล้ว เหรียญปู่เป็นยังไงบ้าง ขออีกทีไม่ทัน
อาจารย์แล้วปลาเราล่ะคะ
ปลาอะไร
ปลาดุก
เอามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
จะเฮ็ดอะไรเจียวบ่
โอ้ยปลาดุกปลาลอย
อ้าว ไปก่อนนะครับทุกคนผม ล่ำลาไปด้วยบรรยากาศการเตรียมงานเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับสาธุพี่น้องสวัสดีครับ